สวัสดีคะ่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะไปดูอพาร์ตเมนต์กับแอนนะคะเเมมนบุลากลย hello สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะไปดูอพาร์ตเมนต์กับแอนนะคะที่เมืองนี้นะคะที่ชื่อว่าเบนออริกอนะที่ไลฟ์ที่แล้วนะคะอนมีการคุยกับเพื่อนๆนะว่าแอนกำลังมองหานะคะอพาร์ตเมนต์เพื่อที่จะ อาศัยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะแล้วก็แอนนะคะอยู่ในรถบ้านอย่างนี้นะบางทีมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงเดือนหน้านี้นะมันก็จะราคารถไอที่จอดรถอารวีอะคะ่ะมันก็จะสูงขึ้นมากเลยนะคะแอนก็เลยจะต้องไปออกตามหานะคะอาพาร์ตเมนต์เพื่อที่จะเช่าอยู่เป็นแบบระยะสั้นนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะแอนมีนัด ที่จะไปดูอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนนะคะก็อยู่ในเมืองที่ชื่อว่าเรดมอนด์นะคะอยู่ในรัฐออริกอนเนี่ยแหละก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนนะคะไปดูห้องกับแอนด้วยค่ะ hello baby hello hello สวัสดีครับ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  where's your hand สวัสดีครับ สวัสดีครับ. You don't know how to do Sabat D crap? Maybe Thai people. Uh, you can't it's, I feel bad. It's like this thing that I didn't teach you. How to Swat D crap. Last chance. How to do Suwat crap Sowdi Cup. ที่เราจะไปนะคะชื่อเมืองว่าเรดมอนด์นะห่างจากเมืองเที่นอยู่ตอนนี้นะคะประมาณ25นาทีนะคะทุกคนแล้วก็นี้เป็น RV Park นะคะที่เรามาเช่าอยู่นะเป็นเวลา1เดือนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าสภาพห้องมันจะเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะ When I came in in 2014, it was four something. Right. Yeah. yeah. Wow. I didn't even know they make rooms like this. I and mean, we're from we've been in Asia a long time, and these oh. are rooms Asian sized rooms. Yeah. Oh yeah. <laughs> you say it's eight. Eight hundred fifty. Eight fifty. Wow. Yeah, I know. No bathroom and kitchen. There, are, there's two shared ones. at The end of the hall. Um, okay. Let's go look at the other room, then. You know, we live in an RV right now. Oh, that's twenty-six feet, but um, <laughs> the, park, this you know, the RV spot are hard to get. You know. Yeah. But it's all Okay, and this one's $1,050, you're saying a month? Yeah, with utilities. Uh, okay. And this one, no bathroom, also. Yeah, like yeah, none of these are on the floor dude. Oh. It's like a common bathroom, right? Or like okay. Yeah. yeah. Hmm. Can we see that one that's the, yeah, I said there's one that has like a kitchen or something or like a, yeah, the one upstairs? Yeah. Okay, then that's the common room. So this one, this is the one. Oh, this one is, I think it's going to be fourteen thirty. Okay, you oh. a lot more for that price, yes. Yeah. <laughs> and people that live here mostly is like families or working people, or, uh, mostly, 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 uh, Min Bully, okay. <laughs> This one has a bathroom. Yeah. Oh, interesting. And then this one too. It's like, how does the heat and electricity work out here? Because it's, I guess it's different. But electric up here. Okay. They check on seventy-five up here. Yeah, that's good. I will it's fine. I don't know. I want. I service and then um what would be the process if you want d you guys do like it's like a background check or you need to NO, know like salary or something yeah โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากที่อพาร์ทเมนต์ที่เราไปดูแล้วนะคะก็สภาพห้องเป็นยังไงบ้างคะทุกคนแอนเห็นแล้วช็อกเลยนะข้างนอกตึกยังดูโอเคเนาะ เท้ามากๆนะคะแต่ว่าเรดมอนเนี่ยเ,เมืองเขาค่อนข้างที่จะเล็กนะคะทุกคนดังนั้นเนี่ยมันก็จะเดินอะไรอย่างเงี้ยถึงกันหมดนะไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ว่ารับไม่ได้กับสภาพห้องที่เล็กมากและราคาสูงมากนะห้องแรกที่เข้าไปดูเพื่อนๆได้เห็นนะคะก็คือห้องเล็กแน่นะราคาจะอยู่ที่850เหรียญน,นะคะซึ่งไม่มีห้องน้ําไม่มีห้องครัวไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นห้องเล็กๆสองห้องคือเล็กกว่ารถบ้านเราอีกนั <laughs> think like about ่ oh, smaller even smaller เล็กกว่ารถบ้านเราอีกนะราคาแล้วราคา850นะคะซึ่งแล้วห้องน้ำก็ไม่มีในตัวนะอันนั้นก็คือตัดไปแน่นอนนะคะแล้วพอเขาโชว์ห้องที่ถัดไปนิดนึงจะเป็นห้องที่ใหญ่ขึ้นนะราคา1100รยเหรียญมั้งถ้าจะไม่ผิดนะคะแต่ก็ไม่มีห้องน้ำเหมือนกันเป็นห้องน้ำรวม นะแล้วก็ห้องครัวเขาก็ใช้ห้องห้องครัวรวมเหมือนกันนะแล้วก็อันนั้นก็ไม่โอเคแล้วราคาก็แพงมากนะคะเสร็จเขาก็บอกเขามีอีกออปชั่นหนึ่งนะเขาก็เลยพาขึ้นไปออ,อีกเหมือนตึกข้างหน้านะคะแล้วก็ขึ้นไปชั้น2นะเข้าไปครั้งแรกคือ กลิ่นนะคะทุกคนสภาพห้องนี่คือรับไม่ได้นะแต่กลิ่นนี่คือรับไม่ได้หนักเลยนะเพราะว่าเป็นกลิ่นบุหรี่นะแล้วก็เป็นกลิ่นเหมือนกับแบบว่าคาเป็ดอะก็คือพรมที่มันเก่านะคะแล้วสภาพห้องก็อย่างที่เพื่อนเห็นเลยนะมันไม่โอเคเลยนะคะคือไซส์เซยห้องอะไรอย่างเงี้ยยังดูโอเคแต่แบบมันเก่ามากแล้วมันก็ ประตงประตูอย่างเงี้ยเรารู้สึกเหมือนมันมีการแบบโดนงัดหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยจะปลอดภัยนะคะแล้วก็ไม่น่าอยู่เลยแล้วพอเรายืนสังเกตสักพักหนึ่งจากนอกตึกนะพอเราออกมาแล้วนะคะเราก็เห็นว่าคนที่อยู่ที่นั่นนะบุคลิกยังไงอะไรเงี้ยเราก็ดูด้วยนะเราก็ดูสภาพแล้วมันก็ไม่น่าไว้ใจเลยนะคะทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วอะ่ะคืออันว่ามันก็อาจจะปลอดภัยก็ได้นะเพราะว่าจะบอกว่าตึกนั้นน่ะ ตรงข้ามตึกนะั้นอะมันคือสถานตำรวจนะคะคือแบบข้ามถนนปุ๊บก็คือสถานตำรวจเลยนะดังนั้นนะอันว่าคนก็ไม่น่าจะเหมือนแบบว่ากล้าที่จะแบบว่าออทำผิดกฎหมายหรืออะไรอย่างนี้นะถ้าแบบเป็นพวก drug dealer พวกภาวาขายยาก็คงไม่อยากอยู่ตรงนี้นะเพราะว่ามันมีตำรวจอยู่ใ,ใกล้ๆเนาะ it's close to the police station like I don't think they would have like drug d e a l e r But, แต่ว่ามันก็ดูไม่ค่อยโอเคแล้วราคาอีกสองห้องนอนหรือห้องนอนเดียวไม่แน่ใจอันนั้นอ่ะไอห้องที่ดูใหญ่อ่ะห้องนั้นก็ราคาประมาณหนึ่งพันสามร้อยเหรียญน,นะคะหรือพันสี่ร้อยเหรียญนันะะ่นแหละทุกคนซึ่งมันแพงมากที่ราเรทที่เราจ่ายนะคะคือห้องดีกว่านี้ประมาณล้านเท่านะคะสองห้องนอนใหญ่มีบาร์คานี่ทุกอย่างทุกอย่างดีงามนะคะยังจ่ายอยู่แค่ประมาณพันสามเองนะทุกคนคือถูกมากนะคะแล้วก็ เลยตัดสินใจกันว่าไม่เอานะคะที่นี่ยังไงก็ไม่เอาแน่นอนนะคะไม่ปลอดภยัยแล้วก็เออแต่เขาต้องรันแบ็กกราวด์เช็คใช่ไหมก็คือต้องมีเหมือนก่อนที่จะเช่าอะ่ะถึงแม้สภาพตึกจะเป็นอย่างงั้นนะแต่เขาก็คัดผู้เช่ามากนะคะต้องต้องมีเขาเรียกอะไรอะ่ะมีงานทำมีเออเขาเรียกไม่มีประวัติอาชญากรรมไม่มีประวัติน,น,นันนุนีเขาก็จะต้องมีแบบแบ็กกราว์เช็คย้อนหลัง ยาวนานนะคะแล้วกออ็ห้องที่สองห้องนอนอันนั้นข้างบนน่ะมันมีจริงแล้วมันมีคนจองอยู่แต่ว่าเขาบอกว่าอายุยังน้อยอยู่นะคะทาให้อาจจะไม่ผ่านแอปพลิเคชันที่เขาส่งไปที่ว่าอยากจะเข้ามาอยู่อะ่ะแล้วเจ้าของเขาอาจจะไม่แปร์ฟูนะคะก็เลยอาจจะยังว่างอยู่แต่เราก็เลี่ยงไปนะล้วก็บอกว่าเ,ออเดี๋ยวต้องขอดูก่อนนะเพราะว่าก็เพิ่งมาที่นี่เป็นที่แรกอะไรอย่างี้ ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เดินออกมาได้แบบปกตินะคะแต่ก็นั่นแหละยังคงจะต้องหาห้องกันต่อไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะแอนมาอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะมาถึงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะเซฟเว์เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อของนะคะก่อนที่จะกลับบ้านไปเดี๋ยวพาไปชอปปิ้งกันคะ่ะ